สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนครับพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา ต้มอึ่งแม่ไข่ครับมื้อนี้ มากินหมายปีแล้วพี่น้อง ฝนตกมื้อวาน ได้อึ่งอึ่งแม่ไข่ มีแต่ตัวไข่ๆงามๆนะครับต้มไปเปื่อย มาใส่กับแจ่ว แจ่วอันแจ่วหัวหอมแดงนะครับตำใส่กับ พริกป่นขั่วเอาน้ำมาซดน้ำใส่ถ้วยต่างหากพี่น้องใส่ถ้วยนี้บ่เบิด <laughs> มาหมายปีนำบ่าวท้าวนะครับต้มใส่ใบโม่งกับใบส้มเสียวพี่ ใบโม่งเอามาให้พี่น้องเบิ่งนำนะครับซุมื้อนี้หายาก นะครับหายากมาหมายปีนำบ่าวท้าวครับ แซ่บๆนำบ่าวท้าวครับมื้อนี้ เอาได้หมายปีแล้วพี่น้องเพิ่นว่า หาอึ่งมาต้ม สู่เบิ่งแหน่ว่าซั่น เอาได้มาแล้วพี่น้องโอ้ยแจ่วอุตัวเลย มา มาพี่น้องมา พูดนะไข่ เอาพุงออกก่อนครับ ยามนี่มัน อยู่ในพุงมัน อืม อืมมันมันเลยพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้เพิ่นบ่กิน บ่กินอึ่งกินกบกินเขียด เสียงยำดูก แต่กี้นี่หลายหลายเลยพี่น้อง <laughs> ควัน เอาธูปมาจุดไล่มันมี แต่กี้หาไต่นำบ้านก็พอได้อยู่ เอาพุง เอาพุงออกจักหน่อย อื้อหือกระดูกแข็งๆกัน จนยำได้พี่น้อง ฝนตกสิแห้งแหน่มื้อวาน ผักเอามาให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> มันนี้มันกลับเลยพี่น้อง อืม อืม แต่หัวปีในพุงมันสิมีอั่น แมงไม้ หลาย บ่ว่าแต่หัวปีหรอกครับยามใดคือกันนั่นแหละ <laughs> อืม บ้า มันสิเป็น รสชาติ แซ่บๆมันๆ สำหรับผู้เพิ่นบ่ทันเคยกินนะครับเว้าให้เพิ่นฟังก่อน เดี๋ยวจักมื้อ ปิ้งกินโม่ ฝนตกเอาจักหน่อย กินโม่ออก อื้อหือ มันๆนัวๆ <laughs> ผู้เฒ่าเพิ่นว่าเอาไป ฟักขั่ว เอาไปขั่วใส่ หน่อไม้ส้มบะ อีเข้าท่าเนาะพี่น้องเนาะ อืม <laughs> ทำชอบดูเลย เบิ่ง ยำยอดใบติ้วใส่มันก่อน สิเปรี้ยวๆหน่อย บางพื้นที่เพิ่นบ่กินดอกพี่น้อง มันมันแล้วแต่พื้นเพของของแต่ละหม้องแต่ละบ่อนน่ะ โอ้ย แซ่บ <laughs> โอ้ ปุปุเลย เอาออกก่อนพี่น้องมัน พุ่ง อืม อืมไข่ เต็มเลย อืม บ้า สดเจียวใส่น้ำ หอมหอม อัน หัวผักบัว หัวผักบัวสดนะครับพี่น้อง ตำแจ่วหัวผักบัวสดสิหอมหอม บ้า เข้าท่าโลด ใบส้มเสี้ยวนี่ เขาสิเอิ้นว่าจั่งใดเนาะ ภาษากลางเพิ่นเอิ้นหยังเนาะ มันสิเปรี้ยวๆ แซ่บๆโลดนะ อืม อืม เอาต้มในถ้วยนี่เทลงนี่ก่อน อืม เอาออกไว้พี่น้องพี่น้องเนาะ โอ้โห ซดน้ำต้มซดน้ำร้อนแล้วบัดเหงื่อออกได้บัดนี้ <laughs> โอ้ เบิ่งพี่น้อง <laughs> มันสิเบิดจิบเลยตัวนี้ โอ้แซ่บแฮง อืม สดแบบ แบบบ่วางบ่วง <laughs> แซ่บคัก ใส่ละพุง อืม อืมเอาข้าวอุ้ยข้าวหยังมาก่อน อืมอ่ะ โอ้ แซ่บคักอีหลีพี่น้องเอ้ย อื้อ สดอีกก่อน พี่ อืมขามันหลุด ก่อนนะ <coughs> อุ้ย แซ่บพี่น้อง บ่ได้แก้มผักครับมื้อนี้ แม่โอ้ <laughs> ขอโทษขออภัยครับ เมนูต้มอึ่งนะครับกินไม้ปีนะครับอึ่งกับอึ่งแม่ไข่นะครับได้ เพิ่นได้อึ่งแม่ไข่มาพอดีเลย ก็บ่ได้ บ่ได้ไปไต่เองบ่ได้ไปหาเองนะครับก็คือซื้อมาจากตลาดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวนี้คือ หัวปีนี่ก็สิแพงแหน่จักหน่อยนะครับโลละสามร้อยกว่าบาทได้พี่น้อง นะครับ ก็บ่ฮู้ว่าอึ่งไต่หรืออึ่งเลี้ยงก็เป็นอึ่งไต่นี่แหละมั้งพี่น้องเนาะอึ่งพอดีฝนมานะครับเพิ่นก็ไปหา น่าสิอึ่ง คืออึ่งเลี้ยงมันก็บ่น่าสิเป็นแนวนี้นะครับอึ่งเลี้ยงน่าสิมีซุยามเนาะพี่น้อง แถวบ้านบ่าวเฒ่าก็ยังบ่ทันมีไผเลี้ยงนะ เอาอีกก่อนพี่น้อง โอ้ยแซ่บคักห่วยปิดไว้ก่อนโอ้ย เพิ่นสิเพิ่นสิลอย <laughs> เอาเรียบร้อยครับพี่น้อง <coughs> กินไม้ปีให้พี่น้องชมแล้วนะครับเพิ่นขอมาหลายๆท่านเพิ่นขอมาอยู่แต่ว่ามันบ่ทันฮอดยาม คือคำว่ายามก็คือบ่ทันฮอดหน้าบ่ทันฮอดฤดูนะครับมันก็บ่ มันก็บ่มี นะครับถ้ามีก็เอามาจัดให้พี่น้องชมนะครับช่วงจักหน่อยนี่ฝนตกห้วยมากก็สิมีหลายอย่าง นะครับหลายอย่างที่ เว้าง่ายๆว่าอาหารบ้านเฮา นะครับก็สิมีมาจัดให้พี่น้องชมนะครับสำหรับพี่น้องที่บ่กินนะครับก็ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อเพิ่นว่า กินไปได้ไง <laughs> อ่ามันเป็นเขาเอิ้นว่ามันเป็นอาหารมันเป็น วัฒนธรรมการกินของแต่ละพื้นที่นะครับที่ อ่าหลายๆหม่องหลายๆบ่อนบางเทื่อเพิ่นก็บ่กินนะครับหลายหม่องหลายบ่อนเพิ่นก็กินนะครับอย่างเช่นเอาหลายๆแนวคือกันนะครับทางบ้านบ่าวท้าวก็บ่กินก็มี นะครับทางอื่นเพิ่นก็กินนะครับเนาะก็ ให้พี่น้องได้ชมได้เบิ่ง นะครับมื้อนี้ก็อยู่นี่ละหิมหนองคือเก่าแต่บ่ได้ขึ้นแค่ บ่ว่าฝนบ่ตก มื้อวานนี่ฝนตกก็เลยขึ้นแค่นะครับมีแดดนำมื้อนี้ เป็นเสี้ยวเอานะครับฝนตกแล้วเอาจักหน่อยนี่ก็ นกนะครับ นกออกฮ้องกุ๊กเก๊กกุ๊กเก๊กฝนตกห้วยมานะครับหน้าไฮ่หน้านาก็จักเสียงหยังเนี่ย รถไถพร้อมอ่าไถไฮ่ไถนานะครับพี่น้องอ่าอยู่ทางบ้านนะครับมันก็เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนานะครับบ่าวท้าวก็อยู่นี่ล่ะพี่น้องเฮ็ด คือบอกง่ายๆว่ามักทางด้านการเกษตรเด้บ่าวท้าวนี่ <laughs> เอามาบอกสู่พี่สู่น้องฟังนะครับก็ขอบคุณพี่น้องนะครับทุกทุกท่านนะครับที่เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวคลิปนี้นะครับต้มอึ่งแม่ไข่ ใส่ใบสมโมงใส่ใบสมเสียวกินไม้ปีแซ่บๆคุยใส่กับเจียว อ่าเจียวอันหัวผักบัวนะครับหรือว่าเจียวหอมแดงสดก็แซ่บๆฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับมักอะไรถือใจกระแซ่บ่าวท้าวนี้นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ